สวัสดีทุกท่านครับ ยุทธศักดิ์ทองธนกุล ผู้บริหารศูนย์ สาขาถนนพระราม 9 ขออนุญาตเล่าประวัติส่วนตัวคร่าวก่อนนะครับ ชื่อจริงชื่อยุทธศักดิ์ทองธนกุลนะครับ หรือเรียกสั้นๆว่าโจ้ นะครับ จบการศึกษาปริญญาตรีนิเทศศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยปี 2548 นะครับ ก่อนจบได้มีโอกาสเข้าร่วมฝึกงานที่ฝ่ายสื่อสารองค์กรบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เป็นระยะเวลา 4 เดือน ประสบการณ์ที่เคยทำมาคร่าวๆนะครับ เป็นผู้ช่วยผู้จัดการโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์ปี 2549 ถึง 2551 นะครับ และได้มีโอกาสทำงานเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดสื่อสาร Marketing Communication โรงแรมสวิสโซเทลเรองคอร์ดปี 2552 นะครับ และอาชีพสุดท้ายเริ่มเข้าสู่อาชีพธุรกิจประกันเมื่อปี 2553 จนถึงปัจจุบัน เหตุผลที่เข้าสู่ธุรกิจกับไทยประกันชีวิตและอยากร่วมงานกับองค์กรนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยขอเล่าประวัติตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ ผมเติบโตมากับธุรกิจไทยประกันชีวิตเนี่ยมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยทำงานอยู่บริษัทองค์กรแห่งนี้มาเป็นเวลากว่า 30 ปีละนะครับ เวลาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปทำงานเนี่ยก็หนีเราไปทำงานทุกครั้งพร้อมกับไปเที่ยวด้วยนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยได้มองเห็นภาพการทำงานของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เรียนรู้การเติบโตในอาชีพนะครับ และความเป็นมาของบริษัททำให้เรารู้สึกผูกพันกับองค์กรนี้เปรียบเสมือนบ้านหลังที่2เลยก็ว่าได้นะครับทำให้เรามองเห็นว่า ธุรกิจเนี้ยถ้าจะทำมันอย่างจริงจังเนี่ยมองเป็นอาชีพเนี่ยก็สามารถเลี้ยงคนในครอบครัวได้นะครับ ให้เขาเนี่ยได้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะครับ และมองเห็นโอกาสได้ทำความดีของคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเบื้องหลังเหล่านั้นเนี่ยคือการได้เห็นท่านเนี่ยไปมอบสินไหมให้กับครอบครัว ให้เขามีรายได้ที่จุนเจือ หากครอบครัวของเขาเนี่ยเกิดล้มตายจาก มีเงินก้อนหนึ่งไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูกได้เรียนหนังสือจนจบนะครับ หรือให้เขามีหลัก สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลยามเจ็บป่วยนะครับ เรียกว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งช่วยเหลือสังคมได้เห็นคุณค่าของอาชีพนี้เป็นบริษัทที่มั่นคงด้วย และมีอาชีพที่มั่นคงนะครับ จึงตัดสินใจไม่ยากนะครับที่เข้าสู่อาชีพนี้ ครับ เราก็มาพูดถึงนะครับเสน่ห์ของธุรกิจประกันชีวิตนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมเคยทำงานที่ผ่านมานะครับ ทำให้ผมได้เรียนรู้ว่า อาชีพนี้ นะครับตอบโจทย์ในเรื่องของอิสระของรายได้นะครับ รายได้ไม่มีเพดานของรายได้ทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยนะครับ ผมว่ามันแฟร์แล้วก็ยุติธรรมนะครับ แล้วก็รายได้ passive income นะครับ ค่าดูแลลูกค้านะครับ แล้วก็ค่าบริหารทีมนะครับ ถ้าเราทำเป็นเราสามารถทำเป็นอาชีพ แล้วก็มีรายได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนมาในเรื่องของอิสระเรื่องเวลานะครับ ไม่จำเป็นว่าเราเนี่ยจะต้องเข้างานตอกบัตร8โมงเช้าเลิก5โมงเย็นเหมือนคนอื่นๆทั่วไปนะครับ เราบริษัทเนี่ยให้อิสระในการทำงาน เราสามารถ work from home ที่บ้านก็ได้นะครับทำงานที่ไหนก็ได้นะครับ เที่ยวไปด้วยทำงานไปด้วยก็ได้นะครับ หรือว่างานเราส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงานที่เข้าพบลูกค้านะครับ แล้วสามารถนั่งทำงานออนไลน์นะครับ บริษัทเนี่ยก็สามารถรองรับทำงานรูปแบบออนไลน์นะครับทำให้เราเนี่ยได้มีเวลาอยู่กับครอบครัวทำให้ชีวิตครอบครัวเราสมดุลนะครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาตนเองนะครับอยู่สม่ำเสมอนะครับ เรื่องการ motivate พัฒนาบุคลิกภาพนะครับ การวางแผนการเงินที่บริษัทคอยสนับสนุนนะครับ ในการเรียนรู้คอร์สต่างๆนะครับ รวมไปถึงการรับรางวัลไปพักผ่อนไปต่างประเทศเที่ยวแบบ VIP เลย ฟังแล้วต้องร้องว้าวนะครับ แล้วก็ในฐานะที่เราเนี่ยเป็นนักวางแผนทางการเงินนะครับ คุณค่าของอาชีพนะครับของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่คอยช่วยเหลือสังคมนะครับ ช่วยเหลือสังคมยังไงนะครับ ให้เขาเนี่ยมีหลัก เงินออมที่มั่นคง มีหลักประกันที่มั่นคงนะครับ มีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลไม่เป็นภาระต่อสังคมนะครับ และอีกอย่างเนี่ยเราก็อยากจะส่งทอดอาชีพมหัศจรรย์นี้นะครับ ความสำเร็จนี้ให้กับไปยังครอบครัวคนอื่นๆนะครับ วันนี้คุณอาจจะยังไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดนะครับ จนคุณนะครับได้เปิดโอกาสได้เข้ามาเรียนรู้และเข้าโครงการนะครับ ในวันเสาร์ต้นเดือนนะครับ กับบ้านไทยประกันชีวิต โซน 5 นะครับ แล้วพบกัน